Student. Today I Miss ครูเกต which English subject. สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูเกตนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆคะเปิดหนังสือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่ สี่ ค่ะ อ่ะ บทที่ สี่ เรื่อง What are you doing? What are you doing? แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรเอ่ย What are you doing? <coughs> What are you doing? แปลว่า คุณกำลังทำอะไรนะคะ ตอนนี้เด็กๆ What are you doing? <laughs> กำลังเรียนใช่ไหมคะ โอเค คราวนี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังและแปลให้ฟังแล้วเด็กๆตั้งใจอ่านและตั้งใจฟังตามคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย Hi boys and girls, what are you doing? สวัสดีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้พูดว่า We are cooking. They are running. He is writing a postcard. อ่า เรากำลังทำอาหาร เรากำลังทำอาหาร พวกเขากำลังทำงาน อ๋อ ขออภัยค่ะ พวกเขากำลังวิ่งเล่น และ he is writing a postcard. เขากำลังเขียน postcard นะคะ นี่ I am fishing. She is swimming. ฉันกำลังตกปลา และเธอกำลังว่ายน้ำนะคะ ต่อมา ดูภาพและฝึกบทสนทนานะคะ คำศัพท์แรก ข้อหนึ่ง fishing แปลว่าอะไร fishing ตกปลานะคะ ข้อสอง cooking cooking ทำอาหาร cooking ทำอาหาร ข้อสาม writing writing เขียน กำลังเขียนนะคะ ข้อสี่ swimming swimming คืออะไรเอ่ย ว่ายน้ำนะคะ ข้อห้า playing tag playing tag เล่นแท็กนะคะ เล่นแท็กเป็นกิจกรรมชนิดหนึ่งนะคะ ต่อมา sleeping ข้อ หก sleeping นอนหลับนะคะ คราวนี้เรามาฝึกบทสนทนากันดีกว่า อ่ะ เริ่มที่ข้อหนึ่งนะคะ What are you doing? What are you doing? ข้อหนึ่ง เราจะตอบว่า I am I am fishing นะคะ I am fishing ถ้าคุณครูถามว่า What are you doing? แล้วคุณครูบอกว่าให้ตอบข้อสอง เด็กๆจะตอบคุณครูว่าอะไร One two three What are you doing? I am cooking ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆคะไปฝึกบทสนทนากันดูนะ ง่ายๆนิดเดียวนะคะ ต่อมานะคะ อ่ะ ฝึกถามและตอบคำถามนะคะ อ่ะ What he doing? ข้อหนึ่ง What he doing? ตอบว่าอะไร He is running ใช่ไหมคะ He is running. ถาม he เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ ข้อสอง What's she doing? อ้อขออภัยค่ะ คนนี้ อ่า walking นะคะ เดิน กำลังเดินนะคะ ข้อสอง What she doing? She she อะไร She is อ๋อกดผิด She is อะไรคะ running นะคะ running เขียนแบบนี้นะ R U N I N G นะคะ ส่วนอ่า what are they doing? What are they doing? ข้อสาม They อะไรคะ They are They are playing football.
ใช่ไหมคะ ข้อสี่ แล้วเด็กๆล่ะคะ What are you doing? What are you doing? ตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย What are you doing? อ่ะ ตอบมาแล้วเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ อ่ะ ณ ร้านขายเนื้อแห่งหนึ่งนะคะ ณ ร้านขายเนื้อแห่งหนึ่งในตลาดสดโพนทองนะคะ Is he selling meat? เขาขายเนื้อใช่ไหม Yes, he is. ใช่แล้วเขาขายเนื้อนะคะ ing ก็ถ้าเติม ing ก็คือกำลังทำนะคะ ing คือกำลังทำ เช่นเห็นไหม going go เฉยๆแปลว่าไป แต่ถ้าเป็น going คือกำลังจะไปอย่างนี้นะคะ เช่น Are you going to school? คุณกำลังจะไปโรงเรียนใช่ไหม No, I'm not. ไม่ ไม่ใช่ I'm going to the library. ฉันกำลังไปห้องสมุดนะคะ ต่อมา uh, Are they studying English? Are they studying studying English? พวกเขากำลังเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม Yes, they are. ใช่ พวกเขากำลังทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เหมือนเด็กๆ ตอนนี้กำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม ใช่แล้วอ่ะต่อมาเป็น grammar นะคะ ตั้งใจฟังนะอ่ะรูปประโยคคำถามเพื่อถามว่าใครกำลังทำอะไร และคำตอบต่อคำถามดังกล่าวเราจะใช้คำว่าอะไรนะคะ เช่น รูปประโยคที่ขึ้นต้นคำถามด้วยคำว่า what what รูปประโยคคำถามที่ประธานเป็น you หรือ they นะคะ เช่น What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไร แล้วเราจะตอบว่า I am บวกกับสิ่งที่กำลังทำนะคะ เช่น I am sleeping. ฉันกำลังนอน ถ้าถามถึงพวกเขาเราจะใช้คำว่า What are they doing? What are they doing?
They are sleeping. พวกเขากำลังนอนนะคะ ต่อมา รูปประโยคคำถามที่ประธานเป็น he หรือ she นะคะ รูปประโยคคำถาม What is he doing? He ใช้กับผู้ชายใช่ไหมคะ She ใช้กับผู้หญิง จำไว้นะ uh, What is he ก่อนนะ What is he doing? เขาผู้ชายกำลังทำอะไร ถาม he ตอบ he เขากำลัง sleeping อ่ะ He is sleeping เขากำลังนอนนะคะ ถ้าอ่ะ What are you doing? What are you doing? What are you doing? อ่า คุณกำลังทำอะไร I ถาม you ใช่ไหม ถาม you ตอบ I นะคะ I am sleeping ฉันกำลังนอน ถ้าถาม they ตรงนี้ ถาม they ก็ตอบ they นะคะ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ดูดูดีๆนะ อย่าสับสนนะคะ ต่อมา รูปประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย is และ are รูปประโยคคำถามที่ประธานเป็น he หรือ she และคำถามขึ้นต้นด้วยกริยาช่อง เออกริยาช่วยเป็น is และตอบด้วย yes หรือ no นะคะ รูปประโยคคำถาม is is he บวกกับสิ่งที่ต้องทำที่กำลังทำ เช่น is he running เขาผู้ชายกำลังวิ่งใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no อ่ะ ดูดังรูปตรงนี้นะ เขาอ่า is he running เขากำลังวิ่งใช่หรือไม่ Yes, he is นะคะ ต่อมา รูปประโยคคำถามที่ประธานเป็น you หรือ they นะคะ และคำถามขึ้นต้นด้วยกริยาช่วย are และคำตอบเป็น yes หรือ no นะคะอ่ะรูปประโยคคำถาม are you บวกกับสิ่งที่กำลังทำ เช่น are you reading คุณกำลังอ่านหนังสือใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ให้ตอบ no แต่เราจะไม่ตอบแค่ yes กับ no นะคะ เราจะตอบว่า yes I am ใช่ ฉันกำลังอ่าน no I am ไม่ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้อ่าน อย่างนี้นะคะ ถ้าถาม you นะคะ ถาม you เนี่ยเป็น you ตรงนี้ ให้ตอบ yes I am no I no I am not ถ้าถาม they ตรงนี้ ให้ตอบ yes they are หรือ no they aren't นะคะ ต่อมาอ่ะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะ There is no class for today. The students are having a classroom party. Ken is eating a sandwich. Penny is playing a game. Sarah is pouring orange juice into a glass. The teacher is cutting a cake for her students. They are really having fun. อ่ะ There there is no class for today. วันนี้ไม่มีเรียน The students are having a classroom party. นักเรียนวันนี้มีงานเลี้ยงในห้องเรียนนะคะ Ken is eating a sandwich. Ken กำลังกินแซนด์วิช Penny is playing a game. Penny กำลังเล่นเกมนะคะกำลังเล่นเกมเพราะมี ing อ่า Sarah is pouring orange juice into the glass. อ่าซาร่ากำลังเทน้ำส้มนะคะกำลังเทน้ำส้มลงในแก้วนะคะ ส่วน the teacher คุณครู is cutting a cake for her students. อ่าคุณครูนะคะกำลังตัดเค้กให้นักเรียนของของเธอนะคะ They are they are really having fun. พวกเขาสนุกกันมากเลยนะคะจับใจความได้ไหมดูภาพนะคะ คุณครูกำลังตัดเค้ก อ่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะทำใบงานเขียนใส่สมุดนะคะ ให้ดูภาพประกอบจาก หน้า เจ็ดสิบหก นะคะ เช่นข้อที่หนึ่ง เขียนคำ เขียนเติมคำกริยาที่มีความหมายตรงกับภาพให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เช่น ข้อที่หนึ่ง Penny is จุดจุดจุด running อ๋อขออภัยค่ะ running เป็นคำตอบ behind her dog Penny คนนี้ behind อยู่ข้างหลังสุนัขของเธอใช่ไหม และสุนัขของเธอกำลังทำอะไร เธอกำลังทำอะไร กำลังวิ่งใช่ไหมคะ กำลังวิ่งก็คือ running running นะคะ ข้อสอง Dad จุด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 กำลังทำอะไร กับ coffee นะคะ ดูภาพนะคะ ดูภาพเพิ่มเติมได้ที่หน้า เจ็ดสิบหก นะคะ ข้อต่อมานะคะ ให้นักเรียนดูภาพและตอบคำถามนะคะ เช่นข้อที่หนึ่ง What are they doing? What are they doing? พวกเขากำลังทำอะไร ตอนนี้พวกเขากำลังวิ่งใช่ไหมคะ เมื่อกี้ถาม they ใช่ไหม ถาม they ตรงนี้ ตอบ they นะคะ เอา they are running คือเขากำลังวิ่งกันนะคะ running คือกำลังวิ่งนะคะ ข้อสอง What is she doing? เธอกำลังทำอะไร ถาม she ใช่ไหม What she What is she ก็ตอบ she is she is กำลังตกปลาก็คือ fishing นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ดูภาพเพิ่มเติมได้ที่หน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ ต่อมา ให้นักเรียนเขียนประโยคให้มีความสัมพันธ์กับภาพนะคะ เช่น ข้อที่หนึ่ง Open the door Open the door อ่ะ อันนี้ให้ไปทำเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่าง example ให้ดู Open the window I am open opening ก็คือ อ่า เอา open ตรงนี้มาเติม ing นะคะ คือกำลังทำนะคะ I am opening the window คือฉันกำลัง อันนี้ก็คือคุณครูยกประธานขึ้นมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเติมคำตอบต่อมาตรงนี้นะคะ อ่ะ เช่น อ่า she she is Opening the door เป็นต้นนะคะ อันนี้อยู่ที่หน้า แปดสิบสาม นะคะ ดูภาพเพิ่มเติมได้ที่หน้า แปดสิบสาม นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ Thank you for today. See you next week. แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้